สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายศิริพรเข้าป่าอีกรอบสองนะคะ <laughs> กลับบ้านไปกินข้าวมาแล้วมาใหม่อีกรอบสองกับเพื่อนฝรั่งเนาะค่ะเนาะมาค่ะ เข้าป่าแล้วเก็บเห็ดค่ะยายศิริพรก็ได้เพื่อนได้ไปแล้วดอกหนึ่งนะคะอีกดอกหนึ่งก็อยู่นี่นะคะ เพื่อนๆมาอีกก็เจออีกนะคะนี่อู้ ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะอู้เถาแนวเป็นอย่างหลอกด่างออกเนาะค่ะเนาะ อยากอุ้ยดอกนี้อ้อๆเลยค่ะพี่น้องค่ะดูสิคะ นี่งามๆพี่น้องค่ะมึง พอดงามๆปืด เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว <laughs> มาค่ะมาเก็บกันเด้อค่ะเด้อ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะเห็ดผึ้งนะคะอู้ยงามๆเลยค่ะเพื่อนๆเจออีกแล้วพี่น้องค่ะนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ อึบอึบอึบ นี่ เห็นบ่ค่ะนี่ ได้ออกมาอีกแล้วหนึ่งดอกนะคะ ว้าวเพื่อนๆดูดอกนี้สิคะ ดูดอกนี้สิคะพี่น้องคะ อุ้ยสวยๆเลยนะคะเนี่ย อึบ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 โอ้ ว้าวว้าวว้าวไปให้ยายศิริพรกินซะโดยดี ตัดขาก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะยายศิริพรตัดขาออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อนี่น่ารักไหมคะ นี่มาแป๊บเดียวได้หลายดอกเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่ ได้หลายดอกแล้วค่ะได้หลายดอกแล้วไปหาต่อค่ะ ว้าวเบิ่งดอกนี่เพื่อนๆค่ะ ดอกนี่ค่ะงามๆเลยค่ะเพื่อนๆปืด <laughs> งามบ่ค่ะงามบ่ปืด ปาดเบิ่ง งามค่ะงามเนี่ย อู้หมานๆค่ะมื้อนี้หมานอีกแล้วค่ะรอบที่สองกับหมานเด้อเพื่อนๆเอ้ย เข้าป่ารอบสองค่ะพี่น้องค่ะ วันหยุดสองรอบเข้าป่ารอบสองสองรอบเลยเด้อค่ะเพื่อนพี่น้องเด้อ นี่ตัดขาเนาะค่ะเนาะ งามๆเลยค่ะเด้อ แข็งกือดือ เห็ดเสพเด้อค่ะเด้อ บ้านยายศิริพรมีหลายป่าเด้อค่ะเด้อ นี่อู้งามๆเลยเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย อุ้ย <laughs> งาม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 มันมันไปหาตัวค่ะหาตัวเพื่อนเจออีกแล้วค่ะดูดอกนี้สิคะเพื่อนๆ พี่น้องค่ะเบิ่ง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 ปืด <laughs> บักใหญ่หนึ่ง <laughs> บักใหญ่หนึ่งเพื่อนๆค่ะ ดอกใหญ่เด้นี่ปุ่นเนาะเบิ่งเป็นหลอกด่างมันออกเนาะค่ะเนาะเอาได้อยู่ค่ะเอาได้อยู่ไปเก็บ pied bleu ดอกนี่พี่น้องค่ะ Pied bleu พี่น้อง นี่ pied bleu โอ้เพื่อนๆคะดูสิคะ จะกลับบ้านอยู่แล้วดูเห็ด pied bleu ค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะมึงดู ปู๊ยผุนผุนผุนยาวหอดพุ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพูน <laughs> เยนะปลังยา อุ้ยเพื่อนๆค่ะดูสิเห็ด pied bleu นะคะเนี่ย โอ้โหสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ สีม่วงโอ้โหสุดยอดเลยโถอีถังกระมังแตก ดูสิคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห pied bleu นะคะ ดูสิคะสีสัน อร่อยนะคะเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อยเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด Trop bien. <laughs> Ah, c'est bien compris นะ อุ้ยโอ้ลาลา ดูสิคะพี่น้องคะ Bien เนี่ย
Incroyable.
Ouais. Oh là là. Oh là là. <laughs> ไว้ พี่น้องค่ะตัดขาเห็ดตัดขาเห็ด Pied bleu นะคะ Pied bleu pied bleu อุ้ยงามดอกงามให้ เห็ดฝรั่งเศสมีหลายยี่ห้อเด้อเพื่อนๆเด้อมึงเนี่ย งามคักค่ะ อันนี้มันดอกบานแล้วเด้อค่ะเด้อ ดอกบานแล้วเนาะ ตัดตัด เห็ด pied bleu นะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ผัดน้ำมันหอยสุดยอดเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ผัดน้ำมันหอยสุดยอดเลยค่ะ เยอะแยะเลย <laughs> หมาน หมานหมานหมาน งามค่ะงาม งามเพื่อนๆว้าวว้าวว้าว งามงามงาม อุ้ยดูสิคะเพื่อนๆดูสิคะนี่อุ้ยตะปุตะปิเลยนะคะดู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  งามคักค่ะงามคักมันอีกแล้วใกล้สิฮอดบ้านก็ยังมีอีกอยู่เนาะค่ะเนาะนี่งามงามค่ะ เอ้ยดูสิคะเพื่อนๆรอบสองก็หมานอีกแล้วนะคะได้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะกลับบ้านค่ะ ภารกิจรอบสองของวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆมาตอนบ่าย4 โมงกว่าก็ได้มากินแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ <laughs> มานี่คือเก่ารอบสอง <laughs> สุดยอดบ่พอบุ้ยเห็ดแม่พุ่งเพื่อนๆเห็ดเด้อค่ะเด้อ ยายสิพรเข้าป่ารอบสองกับมานคือเก่าค่ะ จังใดก็ขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อ เอาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบาย